Got it. Here's a revised four hundred word script trailer for your YouTube audience in Thailand, keeping the focus on the twenty twenty-six Honda Civic's interior, exterior, performance, and pricing, with a tone and reference suited for viewer in the Thai market. ขีดขีดขีด วันนี้เราจะพาไปชมรถยนต์คอมแพคที่ยังคงเป็นที่นิยมในไทยและทั่วโลกอย่าง Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นนี้ยังคงไว้ซึ่งความสปอร์ต ความประหยัดและคุณภาพในแบบที่คนไทยคุ้นเคย แต่ถูกปรับให้ดูพรีเมียมมากขึ้นทั้งภายในและภายนอก ภายนอกของ Civic ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความโฉบเฉี่ยวแต่ดูสุขุมขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่กระจังหน้าทรงเรียบแต่ดูทันสมัย เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมและท้ายรถที่ตกแต่งแบบเรียบหรู รุ่น อาร์ เอส จะมีลุคที่ดูดุดันขึ้นพร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วที่เสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตได้ดี เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงการออกแบบที่เรียบง่ายแต่หรูหรา แผงแดชบอร์ดใช้วัสดุนุ่มมือพร้อมแถบลายโลหะเพิ่มความพรีเมียม หน้าจอแสดงผลกลางขนาด เก้า นิ้วในรุ่นบนสุดรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายส่วนหน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัล สิบจุดสอง นิ้วให้ข้อมูลชัดเจนใช้งานง่ายเบาะนั่งทรงสปอร์ตรองรับสรีระดีเยี่ยม โดยเฉพาะเบาะคู่หน้าที่มีปรับไฟฟ้าในบางรุ่น ที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็ถือว่าใหญ่พอสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ขุมพลังยังคงมีให้เลือก สอง แบบรุ่นเริ่มต้นใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า ส่วนรุ่น อาร์ เอส หรือ L บวกใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าอัตราเร่งดีตอบสนองไวส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที ที่ได้รับการปรับจูนให้ขับสนุกและนุ่มนวล ช่วงล่างเกาะถนนดีเข้าโค้งมั่นใจพร้อมระบบความปลอดภัย Honda Sensing ที่มีมาให้ครบ สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทย Honda Civic ปี สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น L และสูงสุดประมาณ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทในรุ่น อาร์ เอส ซึ่งเมื่อเทียบกับออปชันที่ได้ ถือว่าเป็นคอมแพคคาร์ที่คุ้มค่ามากอีกหนึ่งรุ่น หากคุณมองหารถที่ขับดีประหยัดน้ำมันมีดีไซน์สวย และพร้อมใช้งานในทุกวัน Honda Civic สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขีดขีดขีด ต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษพร้อมซับไทย หรือแนะนำช็อตภาพประกอบสำหรับวิดีโอไหมครับ